ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับ กับทีเด็ดจานเจ NBA ทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 25 เมษายน 2023 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA เกมเพลย์ออฟครับ เป็นเกมที่ 4 ในสายตะวันออกระหว่างเจ้าลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทครับ เปิดบ้าน FTX Arena ต้อนรับการเยือนของพญากวางมิลวอกกี้บัคส์ครับ โดยโค้ชของไมอามี่ฮีทครับ เจ้าบ้านคือเอริกสโปสตราครับ และโค้ชของพญากวางมิลวอกกี้บัคส์คือไมค์บูเดนโฮเซอร์ครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์การแข่งขันในเกมที่ 4 ครับ ไปดูผลการแข่งขันในเกมที่ 3 กันก่อนครับ ซึ่งเป็นชัยชนะของไมอามี่ฮีทเจ้าบ้านครับ ขาดลอยครับ 121-99 ครับ ชนะทางด้านมิลวอกกี้บัคส์ที่ไม่มีพญากวางครับ วันนั้นเป็นมหาเทพจิมมี่บัตเลอร์กดไป 30 แต้ม 5 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์ครับ เล่นดีทุกเกมจริงครับสำหรับบัตเลอร์ครับ และ X Factor อย่างดันแคนโรบินสันครับ 20 แต้ม 3 รีบาวด์ 2 แอสซิสต์ครับ และเจ้าไคลารีครับช่วยกดไปอีก 15 แต้ม 1 รีบาวด์ 3 แอสซิสต์สุดท้ายไมอามี่ฮีทครับเอาชนะมิลวอกกี้บัคไปถึง 22 คะแนนครับ และผู้แพ้วันนั้นครับมิลวอกกี้บัคส์ตัวแบกคือคริสมิดเดิลตันครับ 23 แต้ม 5 รีบาวด์ 6 แอสซิสต์ครับ เสริมด้วยจูฮอลิเดย์ครับ 19 แต้ม 5 รีบาวด์ 3 แอสซิสต์และมือชูต 3 คะแนนอย่างเกรสันอัลเลนครับ 14 แต้ม 4 รีบาวด์ 2 แอสซิสต์ครับ และยังได้แพทคอนนัฟตันครับ 11 แต้ม 7 รีบาวด์ 3 แอสซิสต์ครับ สุดท้ายไมอามี่ฮีทครับเอาชนะมิลวอกกี้บัคส์ไปได้แบบขาดลอยอย่างที่ผมได้บอกไปครับ เนื่องจากมิลวอกกี้บัคส์ยังไม่มีพญากวางยานิสอันเตโตคอมโปครับ และนี่ก็เป็นการพิสูจน์ครับมิลวอกกี้บัคส์ที่ไร้พญากวางยานิสครับก็เหมือนงูที่ไม่มีพิษจริงๆครับ เอาละฮะโรทวายส่งรายชื่อมาแล้วครับ ผู้เล่นตัวจริงวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านครับไมอามี่ฮีทนำโดยเกฟวินเซนต์ในตำแหน่ง point guard ครับ ส่วนแม็กซ์สตรูทครับขยับมาเล่นในตำแหน่ง shooting guard คอยยิง 3 คะแนนครับ ช่วงหลังก็ถือว่ามีความแม่นยำครับ และมหาเทพจิมมี่บัตเลอร์ครับยืนในตำแหน่ง small forward ที่เขาถนัดครับ ส่วนในตำแหน่ง power forward ครับเป็นจอมเก๋าอย่างเควินเลิฟ และทางด้านแบมมาเดบยอครับเซนเตอร์ร่างยักษ์ของทีมครับก็เป็นเซนเตอร์คุมวงในเหมือนเดิมครับคอยรีบาวด์ใต้แป้นนะฮะแล้วก็ยิงระยะใกล้ครับ และนี่ก็เป็น 5 ผู้เล่นที่ดีสุดตอนนี้ครับของไมอามี่ฮีทครับ โดยมิลวอกกี้บัคส์ทีมเยือนวันนี้ครับมีข่าวดีเล็กน้อยครับยานิสอันเทโตคอมโปครับสถานะขึ้นเป็น 50-50 ครับอาการเจ็บหลัง จะมาในตำแหน่ง power forward ครับถ้าลงสนามได้ ส่วนจูฮอลิเดย์ครับยืนในตำแหน่ง point guard เกรสันอาเลนยืนในตำแหน่ง shooting guard และคู่หูของยานิสอย่างคริสมิดเดิลตันลงสนามแน่นอนในตำแหน่ง small forward ครับ และเจ้ายักษ์บรูคโลเปสครับ ในตำแหน่งเซนเตอร์คุมวงในเหมือนเดิมครับต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไปครับสำหรับบรูคโลเปสนะฮะในการเล่นเพลย์ออฟครับเราไปดูรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บกันบ้างเจ้าบ้านไมอามี่ฮีทครับมีไทเลอร์ฮีโร่ครับเจ็บมือลงไม่ได้ครับกลับมาได้ในเดือนมิถุนายนครับส่วนนิโคลาโจวิชครับเป็นตัวสำรองไม่ได้มีความสำคัญอะไรมากมายครับส่วนมิลกี้บัคลงไม่ได้แน่นอนคือเวสลีย์แมทธิวครับส่วนยานิสอันเตโตคอมโปครับต้องลุ้นวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ และนี่ก็เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ที่เป็นไปได้ครับที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับเกมนี้นะฮะเล่นกันที่สนามของไมอามี่ฮีทครับ FTX Arena ครับเดือดอย่างแน่นอนครับเพราะสถานการณ์ล่าสุดไมอามี่ฮีทลูกบอลไฟครับเป็นฝ่ายขึ้นนำเต็งหนึ่งอย่างมิลกี้บัคอยู่ 2-1 ในซีรีส์ครับซึ่งเป็นผลการแข่งขันที่ค่อนข้างจะเหลือเชื่อมากๆครับแต่ที่มาที่ไปครับมิลกี้บัคนะฮะต้องไร้พญากวางครับยานิสอันเตโตคอมโปถึง2เกมเต็มๆครับก็ทำให้ต้องแพ้ทางด้านไมอามี่ฮีทไปตามสภาพครับ ซึ่งในเกมนี้ครับจับคู่ match up ครับจิมมี่บัตเลอร์นะฮะ30 แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal ถึง 60% ร้อนแรงสุดๆครับดวลกับคริสมิดเดิลตันครับถ้าสมมุติว่ายานิสไม่ได้ลงสนามครับคริสมิดเดิลตันค่าเฉลี่ย 24 แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal 52% ครับไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ครับแต่ถ้าเทียบกับจิมมี่บัตเลอร์ครับถือว่าจิมมี่บัตเลอร์ดูดีกว่าจริงๆครับเล่นดีมากๆสำหรับบัตเลอร์ในการเล่นเพลย์ออฟครับแต่อย่างไรก็ตามครับทัศนะของจารย์เจในวันนี้ครับ key factor อยู่ที่ทางด้านยานิสอันเตโทคอมโปครับผมยังเชื่อใจครับว่ามิลกี้บัคส์จะกลับมาชนะไมอามี่ฮีทในซีรีส์นี้ได้ครับโดยเริ่มจากเกมนี้นะฮะถ้ายานิสอันเตโตคอมโปครับสามารถลงสนามเป็นตัวจริงได้ในเกมนี้ครับคิดว่าพญากวางมิลกี้บัคครับจะบุกมาทุบลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทครับได้เกิน 5 แต้มครับ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถ add ไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ